สวัสดีครับ คนอยู่บ้านนะครับ คนกักตัว หาอะไรมาแชร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีน้ำหอมอีกยี่ห้อหนึ่งนี่เลย
对啊，哦是有
นะครับ เป็นรูปหัวใจ ขวดแก้วรูปหัวใจสวยมาก นะครับ
因为我觉得会
ชื่อว่า Map of the Heart นะครับ จากประเทศฝรั่งเศส ประเทศ
对，
เมืองน้ำหอมนะครับ
我跟大一个，
ยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ได้ชื่อว่า
然后我们就戴口罩。
ให้เลือกกลิ่น ตามเสียงหัวใจ ที่คุณเรียกร้องนะครับ เขาเลยตั้งชื่อว่า Map of the Heart แล้วก็กลิ่นเนี่ย
因为我们讲
จะไม่สามารถเลือกซื้อได้ในตอนแรกที่เราดมกลิ่น
分
เพราะว่ากลิ่นของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ
变得
ที่อยู่บนผิว เราต้องเลือกกลิ่นสุดท้ายที่
我们是玻璃门。
เหลืออยู่บนเสื้อผ้าเรานะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว ในการตัดสินใจเลือกน้ำหอมยี่ห้อนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับน้ำหอมทั่วไป ที่ฉีดปุ๊บสักประมาณ 5 นาทีเราก็เลือกได้เลยว่าชอบกลิ่นนี้กลิ่นนี้กลิ่นนี้นะครับ แต่ยี่ห้อนี้เนี่ย ฉีดปุ๊บเนี่ยบางกลิ่นรู้สึกว่าไม่ใช่ฉันเลย กลิ่นนี้ยังไงก็ไม่ใช่กลิ่นฉัน แต่สักประมาณชั่วโมงผ่านไปเนี่ยกลิ่นที่เหลืออยู่บนผิว หรือเหลืออยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นที่คุณชอบก็ได้นะครับ และบางกลิ่นฉีดปุ๊บเนี่ยหูยชอบมากเลย กลิ่นนี้แน่ๆฉันชอบกลิ่นนี้นี่คือฉันกลิ่นนี้คือฉัน เลือกซื้อไปเสร็จ พอเอาไปฉีดที่บ้านนะครับ พอออกงานปุ๊บตอนฉีดเนี่ยมันหอม แต่พอตอนออกงานปุ๊บเนี่ยกลิ่นเขาจะเปลี่ยน อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่เราชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการลองน้ำหอมกลิ่นนี้ด้วยตัวเอง นะครับ นั่นคือข้อเด่นของน้ำหอมยี่ห้อนี้ เขาเลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Map of the Heart เป็นรูปหัวใจ นะครับ ขวดรูปหัวใจสวยมาก นี่อันนี้คือขวดแก้วใสรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ฝาปิดเนี่ยทั้งคู่ทุกกลิ่นนะครับ จริงๆแล้วมีทั้งหมด 7 กลิ่น แต่วันนี้อยู่ที่บ้านมีแค่ 2 กลิ่นที่ใช้นะครับ นี่ฝาปิดจะเป็นสีแดงเหมือนกับหลอดเลือดที่ หล่อเลี้ยงหัวใจแล้วก็ร่างกายนะครับ เขาก็ทำเก๋ดีอะ เหมาะสำหรับที่จะซื้อไว้ในคอลเลกชันเป็นน้ำหอมที่สะสม และทุกกลิ่นจริงๆแล้วเนี่ย น้ำหอมยี่ห้อนี้เนี่ย เป็น niche perfume อีกหนึ่งยี่ห้อที่ น่าสนใจมาก เพราะว่ากลิ่นแต่ละกลิ่นจะมีบุคลิกที่ชัดเจนมากนะครับ
没有很口
อย่างเช่น วันนี้มี2กลิ่นก็ลองกัน2กลิ่นนะครับ
有吗？
กลิ่นที่เป็น Red Heart อันนี้เนี่ยนะครับ
哦，
กลิ่นพอฉีดปุ๊บเนี่ย เราดมนะครับ ดมกลิ่น เป็นกลิ่นสดชื่นมากเหมือนกับเปิดขวดน้ำอัดลมสีแดง พอดมปุ๊บเนี่ยรู้สึกสดชื่น
比
หวาน มีความสนุกสนานอยู่ข้างใน เพราะมีกลิ่นหวาน กลิ่นสดชื่น กลิ่นวัยรุ่น กลิ่นเด็ก พอเราดมปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่
对啊，
บุคลิกของเด็ก
对，
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ เป็นยูนิเซ็ก คนหนึ่งเนี่ยที่มีความสนุกสนาน มีความร่าเริง
我还蛮快乐的。
มีความ innocent นะครับ แต่เราไม่สามารถตัดสินใจเลือกกลิ่นนี้ในตอนแรกที่เราดมได้เหมือนที่บอก
还没的，
พอดมไปสักพักเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมี ความเป็น oriental
就是这样
เผยออกมา
在
มีกลิ่นไม้ มีกลิ่นเรซิน มีกลิ่น amber มีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ
大家都
อ่อนๆหมดเลยนะ กลิ่นอ่อนๆที่ผสมกันรู้สึกว่ามีความเป็น oriental มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
哎呀，就这样子，开个几天看看，然后有客人再讲，起码
สดชื่น
没有在想，是在想说起码有一些收入，
มากๆเป็นกลิ่น oriental เป็นกลิ่นผู้ใหญ่ขึ้นมาจากกลิ่นแรกที่เราดม
一阵子就在做
นะครับ ขึ้นมา
在，
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยกว่าตอนแรกที่เราดม
到时候要卖房子来供。
กลิ่นนี้เนี่ย มันมีบุคลิกบ่งบอกถึงถ้าเกิดผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงใช้เนี่ย บ่งบอกถึงผู้หญิงคนนี้
对啊，对啊，现在就是跟agent 讲，agent
มีความสดชื่น มีความร่าเริง
我是跟 agent 讲，因为我爸要打一个月，然后就跟 agent 讲说每个月
มี ทัศนคติที่เป็นบวก เป็นคนมองโลกในแง่ดี
那怎么办？
เป็นคน classy มากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่
我就找我的律师，是不是？
มี ความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยนะครับ อยู่ในขวดสีแดง อันนี้อีกอันนึงนะครับ ที่มีอยู่ที่บ้านคือ เป็นขวดแก้วใสกลิ่น Aqua กลิ่นน้ำทะเลก็ลองฉีดเลยนะครับ อันนี้
对啊，哎呀，对啊，根本不用证，就是
กลิ่นสดชื่นมาก เป็นกลิ่นน้ำทะเลสดชื่นมาก ไม่มีแอลกอฮอล์เตะจมูกเลย
再去谈，然后如果真的
กลิ่นแรกที่เราดมเนี่ย เรารู้สึกว่า
不然真的很
คล้ายๆกับ Davidoff Cool Water ที่ลองไปแล้วใน เมื่อวานนะครับ แต่กลิ่นนี้จะมีความเป็นเด็กมากกว่า
啊，
กลิ่น Aqua นี้จะมีความเป็นเด็กมากกว่า Davidoff Cool Water ที่มีความเป็นผู้ชาย อันนี้จะมีความเป็นยูนิเซ็ก
对，
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ที่มีความเป็นเด็ก คล้ายๆกับ Aqua ของ Bvlgari แต่อันนี้ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานกว่ากลิ่นสีแดง ใช้เวลานานกว่ากลิ่นนี้นะครับ กลิ่นนี้เนี่ย เดี๋ยวเล่าเลยดีกว่า เพราะว่าลองมาหลายรอบแล้ว แล้วก็แนะนำให้ลูกค้ามาหลายคน ส่วนใหญ่ชอบหมดเลย นะครับ กลิ่นที่จะเผยออกมาในตอนหลังจากกลิ่นทะเลเนี่ยจะเป็นกลิ่นดอกไม้
对啊，对啊。
เป็นกลิ่นดอกไม้มีความหวานและมีความ classy นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายสปอร์ตได้ไหม ได้ แต่จะไม่สปอร์ตจ๋าเหมือนกับ Davidoff Cool Water ที่เป็นกลิ่นสปอร์ตมากนะครับ กลิ่นผู้ชายมาก แต่นี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นผู้ชายสปอร์ตได้ไหม ได้ แต่เป็นคนที่มีความคลาสสิกสูงมาก
啊，这样我这次在
มีความสะอาด มีความ classy เป็นคนที่พิถีพิถันในการแต่งกาย
那我到时候发他，
ทรงผม แล้วก็บุคลิก
那我要跟他
เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มี
然后他们都说他们
ความคิด
给他们，
สร้างสรรค์ มีความเป็นตัวเองสูงมาก
然后
กลิ่นหอม classy มาก ผู้หญิงใช้ได้ไหม ผู้หญิงใช้ได้ เป็นผู้หญิงที่มีความ classy เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองสูง และมีความเป็นสปอร์ตอยู่นิดหน่อย ในตัว โอ้หอม หอมมาก หอมทั้งคู่นะครับ อยากให้ไปลองด้วยตัวเอง เพราะน้ำหอมยี่ห้อนี้เนี่ยจำเป็นต้องลองด้วยตัวเองเท่านั้น นะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนแรกที่เราดม เราต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยให้เวลาเป็นชั่วโมงเลยดีกว่า ฉีดเสร็จแล้วก็ออกไปดินเนอร์ หรือว่าออกไปเดินเล่น หรือว่าออกไปกับเพื่อน แล้วก็ดมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตกลิ่นดูว่ากลิ่นเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน
人家
ทิศทางที่เราชอบหรือเปล่า
他就说啊，他们也不太讲到
นะครับก็สนุกดีกับแบรนด์น้ำหอม
大门，你操作
แบรนด์นี้นะครับ
给你就直接
นี่
找律师给他发律师。